สวัสดีครับท่านผู้ชมเฮียหมูมาถึงแล้วนะครับ นี่บริษัทคอฟฟี่ กำลังตั้งเก้าอี้เลยครับ มาแล้วมาดูงานนะฮะ กำลังตั้งนี่เลยฮะเก้าอี้มาแล้ว โอ้นี่กำลังเรียงเก้าอี้แล้วครับ มาแล้ว มาถึงแล้วมาถึงแล้ว นี่ มาถึงสถานที่จริงแล้วครับ โอ้โหเสาอากาศอยู่นี่เลยมีหน้าเน็ตแรงนี่เห็นไหม เสาอากาศอยู่นี่ สวัสดีครับโอ้โหต้องย่อไซส์อะ โอ้นี่ก็นี่ย่อไหมเอาเหลือสองอันเหลือสองย่อหมดเลย ทุกอย่างต้องย่อหมดเสียงก็ย่อ เพราะว่ามันพื้นที่จำกัดนะ
ที่ส่วนตัว
Anniversary 13 ปีนี่ แค่นี้ก็สนั่นแล้วเวทกูเนี่ย
ต้องนั่งบนลำโพงครับผม
โอ้โห ย่อเวทีประมาณไอ้นี่นะ อะไรวะ บางกอกบูติกอ่ะต้องย่อให้เหมือนบางกอกบูติกโรงแรมอ่ะ ตัดขอบออก แต่สูง
เล็กแต่สูงครับแล้วก็
นี่จำได้เขาบอกให้เลาะคลองมา <laughs> เลาะมา นี่นะท่านผู้ชมนะฮะโอ้ นี่ อันนี้กำลังตั้งเก้าอี้อยู่
ก็ เราไปตั้งเรื่องมะม่วงนี่หมูแล้วก็ถ่ายเข้ามา
ฮะ
ต้องไปดูต้องไปตั้งตรงต้นมะม่วงแล้วก็ถ่ายเข้ามา
ตั้งต้นมะม่วงเอ้ยอ๋อของเขาอยู่นู่น
ใช่
นี่อยู่นี่
คือเราต้องตั้ง
เพราะตรงนี้น่าจะเป็นเก้าอี้หมดก็เสือเก้าอี้ไม่ได้นะ
เราก็ตั้งให้มันพ้นมอนิเตอร์ขึ้นมาก็ได้พอถ่ายได้ ประมาณนี้
ก็อาจจะไกลหน่อยไม่เป็นไรใช้ซูมเอา
ไม่ต้องซูมเยอะเต็มจอจะตั้งทางนู้น
อาจจะต้องมาตั้งกล้องอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม นี่จะตั้งกล้องอยู่บริเวณนี้นะ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่นะ ย่อ ใส นี่เก้าอี้ก็ตั้งแล้วนะครับใครจะได้เก้าอี้ไม่รู้นะเห็นว่าเขาจองกันแล้วนะ เห็นเขาจองแล้ว เขาเริ่มจองกันแล้วอะ ย่อกันแบบว่า ย่อสายย่อสาย
เราทำแล้วนะ
เขาย่อสายอยู่นะนี่ ข้าวนี่เจ้าภาพมี ข้าวเจ้าภาพจัดเตรียมไว้เลี้ยงนะครับนี่ เยี่ยมเลย สวัสดีครับ พี่โจมาแล้วพี่โจสวัสดีครับพี่โจมาถึงแล้ว นี่นะทางจะคับแคบนิดนึงนะครับท่านผู้ชมเข้ามาแต่ว่าพื้นที่มันบรรจุคนผมว่าน่าจะได้อยู่ประมาณสัก200 คนได้มั้งเนี่ย เก้าอี้นี่กี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 9 20 30แถวละ30 ได้100
คนก็พิมพ์มา
กว่าตัว แต่เก้าอี้เขามีเยอะนะประมาณ200 ตัวได้นะ
ตรงนี้ก็ประมาณ100ตรงนี้ก็ได้ประมาณ100
เก้าอี้ประมาณ200 ตัวนะดูนะ
ก็ได้ประมาณ300 400ที่อยู่300 400ที่อยู่ เดี๋ยวนี้ก็น่าจะเต็มตรงนี้แหละเต็มหมด โอเคอัปเดตหน้างานก็ประมาณนี้คลิปแรกเนาะก็10 นาทีผ่านมาแล้วก็ ต่อไปเรื่อย
เขาจัดเรียงแล้วแต่ว่าที่จอดรถจะจอดได้ประมาณ ผมว่าประมาณสัก50
มันจะมี
คัน
ข้างหลัง
30 คันที่เหลือก็จะเป็นซอยเข้าไปลึก ลึกไปนู่นได้อีกเป็น100ครับแต่ว่าจะออกเดินไกลนิดนึง นี่คืออัปเดตหน้างานนะตอนนี้เวลา 16:00 น. นะท่านผู้ชม อัปเดตเวลา 16:00 น. พระเอกกฤษดานะฮะมา ตรงนี้น่าจะเป็นปูเสือปะ ก็คือเก้าอี้นั่งดูอยู่ตรงนู้นใช่ไหม ตรงนี้น่าจะเป็นปูเสือ น่าจะนะหรือไม่อาจจะเป็นเก้าอี้หมดเลย ตอนนี้เข้ามาเขาเห็นมันจะมีคนจองเก้าอี้ตัวนี้เจ้าภาพเขาจะมีเก้าอี้ให้นะครับ แต่น่าจะตัวหนึ่งใบแดงนะหนึ่งใบแดง ทำบุญ รู้สึกเป็นงานแก้บนนะท่านผู้ชม อ๋อไลฟ์สดเขาต้องอยู่ตรงกลาง เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ <laughs> สวัสดีครับก็ยังมีประมาณกี่ตัวเนี่ย200กว่า200 กว่า
ไม่เกินนะ300-400ก็ได้นะ
จริงๆนั่งเรียงก็ได้นี่นี่ยังนี่เป็นร้อยแล้ว เต็มที่ได้300-400ตัว ถ้าจะวางเก้าอี้จริงๆอะนะ
อย่างนี้100 ตัว
เบียดเบียดหน่อย วางเก้าอี้จะนั่งได้เยอะกว่านะถ้าเสื่อมันจะ เก้าอี้มันจะติดวางติด ไปท่านผู้ชมไปดูกันข้างนอกนะฮะ
เสาเนี่ยลงง่ายกว่า
เอาแป๊บนึงเดี๋ยวผมรอครบแล้วผมจะถ่ายภาพนิ่ง แป๊บนึงนะภาพจะเวียนหัวนิดนึงนะหมุนไปหมุนมานะหมุนไปหมุนมา เฮียหมูกำลังเบลอร์อยู่ไม่ได้นอน เลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะฮะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับนี่คือ รุ่งฟ้ากฤษฏาบารมีนะครับที่โรงงานกระเจี๊ยบนะครับโรงงานกระเจี๊ยบ มาซ่าบ่มีที่จอดรถได้ไปจอดไกลแล้วก็ที่นั่งอาจจะคับแคบนิดนึงนะครับเบียดเบียดแบ่งๆกันวันนี้นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้คลิปแรกของวันนี้นะครับสวัสดีครับพามาดูบรรยากาศด้านนอกนะครับที่จะเป็นทางเข้านะครับ นี่นะฮะเป็นบรรยากาศด้านนอกเลยครับ มีร้านขายอาหารเพียบเลย มีร้านขนมเบื้องมี ร้านขายอะไรเนี่ยเคฟ ย้อนแสงหน่อยนะครับ เนี่ยรถมันก็จะ รถจอดตรงนี้ได้ประมาณสัก20 คันได้มั้ง นี่ฮะตรงนั้นก็เต็มหมดแล้ว พอจอดยาวออกไปทางนู้น ขอบคุณสำหรับ ท่านที่มาชมคลิปนี้นะครับ